ชนน้องนะชนน้องนะ เลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา วิ่งตามเขา ระวังรถ เอากลับมากลับมา ระวังรถด้วยระวังรถด้วย
น้าเป๋พี่ปูบอกว่าพี่ปูปั่นจักรยานไปบ้านครูบัว ไปถึงไอ้
เอาปั่นไปดิ
พี่ปูน้าเป๋ พี่ปูบอกว่าพี่ปูเคยปั่นจักรยานไปบ้านครูบัว
ใช่
บ้านครูบัวตรงไหนอ่ะ
บ้านในเจ้าไง
น้าเป๋ ด้วยนะด้วยนะ
ไหนปั่นไปถึงไหนมาแค่เนี้ย
ไปไม่ถึงนู่นกันนะ
เอาไป
ไอ้หนึ่งยกรถ
มาดิปั่นมาดิ ทำไมรถเป็นไร โซ่หลุดเอาทำไมไม่ใส่ล่ะ รถเสียทำไมไม่ใส่ล่ะ มาพี่ผู้พี่วินมาแน่แน่อย่าไปตีดำ แน่อย่าอย่าอย่า เอ๊ะเอ๊ะดำดำ เดี๋ยวดำกัดไปนู่น ขาเอาปันไป ไหนวันนี้เดอะแก๊งมามาทำอะไรกันเดอะแก๊ง เดอะแก๊งมาทำอะไรกันเดอะแก๊งวันนี้น่ะ ฮะ ค่ะ เดอะแก๊งมาทำอะไรกัน พี่วิน เอาหันหน้ามาเดอะแก๊งทั้งหลาย โอ้ยระวังรถ นี่ก็ไล่แต่หมา